ปอนลูกแย่แล้ว เกิดเรื่องใหญ่แล้วลูก
แม่แม่ใจเย็นๆก่อนนะครับค่อยๆพูดครับ
ตอนเนี้ยพ่อของแกถูกรถชนอยู่ที่โรงพยาบาลปอนเรารีบไปกันเถอะลูก
งั้นเดี๋ยวผมขอไปแจ้งผู้จัดการก่อนนะครับไม่งั้นเขาจะหาว่าผมขาดงานครับแม่
งั้นงั้นแกก็รีบไปลาสิ
ครับแม่
ไป ไปเร็วลูก
ผู้จัดการครับ ผู้จัดการครับผมขอลาหนึ่งวันได้ไหมครับพอดีว่าพ่อผมถูกรถชนผมต้องรีบไปหาพ่อนะครับ
แล้วถ้าเธอไปโรงพยาบาลใครจะทำงานแทนเธอ
ถ้ามันจะเป็นจริงๆผมให้คุณนุ่นทำงานแทนผมก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ ฉันเป็นคนบอกเธอเองไม่ใช่เหรอ ว่าถ้างานยังไม่เสร็จเธอก็กลับไม่ได้
ผู้จัดการครับทำแบบนี้มันมากเกินไปแล้วนะ
ฉันเป็นคนแยกแยะระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้ชัดเจนที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้างานไม่เสร็จเธอก็ไปไหนไม่ได้
ผู้จัดการครับแต่พ่อผมเนี่ยนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วมันยังไงเกี่ยวอะไรกับฉัน พ่อเธอเป็นญาติฉันเลยไง
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณปอนนี่คุณเป็นญาติของคุณสมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วทำไมป่านนี้คุณยังไม่มาโรงพยาบาลเนี่ยครับคุณรีบมาโรงพยาบาลเร็วๆเลยนะครับ
ครับครับเดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครับ ผู้จัดการครับผมขอตัวก่อนได้ไหมครับงั้นเอาอย่างนี้คุณหักเงินเดือนผมไปเลยก็ได้ครับ
ได้ ถ้างั้นก็รีบไปเถอะปะ
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิ แต่ถ้าเกิดว่าเธอออกไปแล้วน่ะก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก
งั้นผมขอลาออกแต่ขอเงินเดือนผมคืนด้วยนะครับ
ได้สิ ไอ้ห้าร้อยนี่นะ เอาไปสิ
ห้าร้อยบาทแต่เงินเดือนของผมอ่ะตั้งแปดพันนะครับ
เน่ เธอมันก็ไอ้แค่เด็กใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาทำงาน แล้วอย่างฉันก็สอนงานเธอไปตั้งเยอะตั้งแยะ ใจคอเนี่ยจะไม่ตอบแทนฉันหน่อยเลยเหรอ
นี่คุณมันไม่เกินไปหน่อยหรอคะ
แล้วมันยังไงเหรอ ฉันเป็นคนดูแลบริษัทใหญ่ขนาดเนี้ย แต่จู่ๆลูกชายเธอมาลาออกแบบเนี้ยฉันก็ต้องหาคนใหม่ปะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินปะล่ะ
แม่ครับเราจะทำยังไงกันดีครับแม่
ปอนนั้นเรารีบไปกันเถอะลูกไป
แหม คุณฟ้านี่ใหญ่โตจังเลยนะคะ
อ๋อ คุณตองคะคุณตองมาที่นี่ได้ไงคะ
เออ คุณคะคุณเป็นเจ้าของบริษัทนี้ใช่ไหมคะเออคุณช่วยจ่ายเงินลูกชายของฉันให้ครบหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ จริงๆแล้วที่ผู้จัดการฟ้าพูดเนี่ยมันก็ถูกเหมือนกันนะคะ ผู้จัดการฟ้าเขาก็สอนงานคุณปอนมาตั้งเยอะเขาก็น่าจะได้ค่าตอบแทนอะไรบ้าง จริงไหมคะ
คุณตองคุณตองนี่เข้าใจอะไรง่ายจริงๆเลยนะคะ
เฮ้ย นี่คุณมันไม่เกินไปหน่อยเหรอคะ
ไม่เกินไปหรอกค่ะ คุณฟ้าคะ คุณเองก็ทำงานที่นี่มานานแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณควรจะจ่ายค่าเรียนรู้คืนให้กับบริษัทด้วยนะคะ
คุณตองจ่ายค่าเรียนรู้เลยเหรอคะ
ใช่สิคะต้องจ่ายสิแต่มันก็ไม่เยอะหรอกนะคะแค่แสนเดียวเอง
คุณตองแสนหนึ่งอ่ะฉันจะไปหามาจากไหนแล้วคะ
อ้าวคุณไม่มีเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นฉันหักจากเงินเดือนของคุณเลยดีไหมคะ
ไม่ค่ะคุณตอง ฉันก็แค่ล้อเล่นนะคะตอนนี้ฉันผิดไปแล้วคุณตองเอาเป็นว่าฉันจะจ่ายเงินเดือนคุณปอนให้ครบเลยนะคะ
ล้อเล่นเหรอคะ ผู้จัดการฟ้าคะถ้าเกิดว่าในบริษัทของเรามีคนแบบคุณเยอะๆเนี่ยบริษัทเราจะเป็นยังไงคะ ฉันว่าคุณเนี่ยคิดทบทวนดูตัวเองให้ดีก่อนแล้วกันนะคะ แล้วคุณก็อยู่เงียบๆไม่ต้องพูดอะไรด้วยฉันขอคุยกับคุณปอนก่อน
ได้ค่ะคุณตองขอโทษนะคะ
คุณปอนคะ นี่เป็นบัตรของฉันค่ะ ในบัตรมีเงินอยู่สามแสนคุณเอาไปจ่ายค่ารักษาให้พ่อก่อนแล้วกันนะคะ
คุณตองครับ มันเยอะมากเกินไป ผมรับไม่ได้หรอกครับ
คุณรับเอาไว้เถอะค่ะฉันขอโทษแทนบริษัทด้วยนะคะที่ทำให้คุณต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ ถือว่านี่เป็นเงินค่าชดเชยจากบริษัทที่ให้กับคุณก็แล้วกันค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
พวกคุณรีบกลับไปดูพ่อที่โรงพยาบาลได้แล้วค่ะ
พอกันครับ
คุณฟ้าคะ เราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแท้ๆนะคะทำไมคุณไม่นึกถึงใจเขาใจเราบ้างล่ะคะถ้าเกิดวันนี้คนที่ถูกรถชนเนี่ยเป็นพ่อของคุณขึ้นมาคุณจะทำยังไงคะ
โหคุณตองเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะพ่อฉันน่ะเสียไปตั้งนานแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็คงจะร้อยกว่าปีแล้วมั้งคะ
คุณนี่เป็นคนพูดตรงจริงๆเลยนะคะ
อ๋อแน่นอนค่ะคุณตองฉันน่ะเป็นคนตรงอยู่แล้วค่ะไม่งั้นฉันคงไม่เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการที่นี่หรอกค่ะ
ก็ดีเหมือนกันค่ะ ฉันชอบนะคะที่คุณพูดตรงๆแบบเนี้ย งั้นฉันขอพูดตรงๆบ้างก็แล้วกันค่ะ
ได้ค่ะคุณตองคุณตองเชิญพูดได้เลยค่ะ
ฉันไล่คุณออก ตรงพอไหมคะ
คุณตองไล่ออกเลยเหรอคะคุณตองฉันแก่แล้วนะคะจะไปหางานหาการอะไรทำนะคะคุณตอง
บริษัทของฉันเนี่ยไม่ต้องการคนที่ขาดคุณธรรมจริยธรรมแบบคุณแค่เพื่อนมนุษย์คนเดียวเนี่ยคุณยังไม่เห็นใจเลยถ้าคุณเป็นคนใจแคบแบบนี้ต่อไปคุณต้องอยู่คนเดียวแล้วล่ะคุณฟ้า รปภคะรปภมาลากตัวผู้หญิงคนนี้ออกไปเลยค่ะ
ไม่จริงค่ะคุณตองไม่จริงค่ะ
คนที่ไร้ความยุติธรรมและไม่มีความเมตตาต่อผู้อื่น ก็ไม่ควรได้รับความเห็นใจจากใคร